สวัสดีครับ วันนี้ ช่างแหล่ปทุม จะพามาดู เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปลาวาฬครับผม ควันออกท่อไอเสียสตาร์ทไม่ติดกำลังอัดไม่มี เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างมาดูกันครับ หลังจากที่เรารื้อออกมาเรียบร้อยครับผม แล้วก็มาเช็คดูว่า สาเหตุของอาการควัน เกิดจากอะไรได้บ้างครับ และไม่มีแรงอัด อันดับแรกครับ วาล์วรั่ว เหมือนเดิมพวกตระกูลนี้ชอบวาล์วรั่วครับ เกิดจากน้ำมัน เครื่องซึมลงในห้องเผาไหม้ครับผม จะได้เปลี่ยนหรือบดวาล์ว น้ำมันจะเยิ้มลงมาใส่หัวเทียน ทำให้หัวเทียนบอดง่าย เสื้อสูบ เสื้อสูบ ถ้าเป็นรอย รอยเล็บ แมวเยอะๆ ก็ทำให้น้ำมันเครื่อง ขึ้นมาผ่านช่องแหวน ขึ้นมาหาหัวลูกสูบครับผม ทำให้เกิดอาการควัน และก็ ออกระบบ ท่อไอเสีย นี่ท่อไอเสียครับผม ทำให้เกิดควันขาวครับผม รถคันนี้ แหวนจะมีสี่ตัวครับผม เราเช็คดูได้ว่าแหวนหลวมครับ ส่วนมากแหวนเขาจะชิดกันแบบนี้นะครับผม ใช้ไปนานๆจะห่างเป็นแบบนี้ครับ ห่างไปเรื่อยๆ ห่างมากก็ไม่มีแรงอัดครับ สตาร์ทไม่ติด แล้วก็น้ำมันเครื่อง วิ่ง ผ่านช่องที่แหวนมันห่าง ทำให้น้ำมันเครื่องขึ้น หัวลูกสูบ เกิดการควันครับผม ควันออกท่อไอเสีย วิธีแก้ไขก็ ต้อง เอาเสื้อสูบไปคว้านที่โรงกลึงครับผม คว้านเพิ่มไซส์ อย่างนี้เป็นไซส์ห้าสิบเราจะคว้านเป็นไซส์ร้อยครับผม เปลี่ยนชุดลูกสูบแหวนใหม่แล้วก็ เปลี่ยนวาล์วครับผม วาล์วไอดีไอเสีย แล้วก็โซ่ราวลิ้นครับผม พวกนี้ถ้าอาการควันเกิดจาก น้ำมันเครื่องไม่ได้เปลี่ยนตามกำหนดครับ และก็อายุการใช้งานของเครื่องยนต์ ใช้งานหนักมาก จนทำให้เครื่องยนต์ หลวมและก็ควัน สรุปแล้วคันนี้ต้องทำเครื่องใหม่ครับ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ